ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งแปลงพริกชี้ฟ้านะครับ ของพี่น้องเฮานะครับ ที่ปลูกนะครับ พริกแปลงนี้นะครับ อายุ 3 เดือนครับพี่น้องนะครับ อายุ 3 เดือนนะครับ วิธีการปลูกก็คือหนึ่งก็คือนำรถไถนะครับ มาลากหางพี่น้องนะครับ นำรถไถมาลากหางนะครับ จกร่องนะครับ เสร็จแล้วก็ตากดินไว้นะครับ พี่น้องนะครับ เฮาก็หว่านเบี้ยพันธุ์พริกนะครับ เอาไว้นะครับ อายุเบี้ยพันธุ์ประมาณ 20 ถึง 30 วันครับพี่น้องนะครับ เฮาก็จั่งค่อยนะครับ นำนะครับ นำต้นพริกมาปลูกลงในแปลงพี่น้องนะครับ แปลงหนึ่งเฮาก็เฮ็ดไว้สองแถวพี่น้องนะครับ แปลงนี้เฮาใช้ผ้า PE นะครับ พี่น้อง ผ้า PE ปูนะครับ ใช้ผ้า PE ปู PE ปูนะครับ เพื่อป้องกันหญ้าพี่น้องนะครับ บ่ให้หญ้ามันขึ้นนะพี่น้องนะครับ เนี่ยนะครับ บ่ให้หญ้ามันขึ้นแปลงนะครับ พี่น้องบางคนก็ใช้ฟางหญ้านะครับ คลุมนะครับ พี่น้อง แต่ว่าฟางหญ้าคลุมมันก็สิมีหญ้าขึ้น เฮาก็ต้องมาถอนคือเก่าพี่น้องนะครับ แต่การใช้ PE มันก็สะดวกพี่น้องนะครับ เนี่ยนะครับ พื้นที่การปลูกนะครับ แปลงนี้นะครับ อยู่ที่ 1 ไร่ครับพี่น้องนะครับ ใช้เมล็ดพันธุ์หว่านทำพันธุ์อยู่ที่หนึ่งกระป๋องใหญ่พี่น้องนะครับ นี่นะครับ หลังจากปักดำนะครับ กล้าพริกแล้วนะครับ 1 เดือนนะพี่น้องนะครับ ประมาณ 1 เดือนเฮาก็นำปุ๋ยสูตร 15 15 15 สามตัวพี่น้องมาผสมน้ำนะครับ ผสมน้ำ 200 ลิตรพี่น้องนะครับ ผสมทีละครึ่งพี่น้อง ทีละครึ่งถุงนะครับ แล้วก็ผสมน้ำให้มันเจือจางมาหยอดพริกนะพี่น้อง ถ้าเกิดเฮาผสมเข้มข้นหลายเนี่ย ต้นพริกมันก็จะเปื่อย มันจะเค็มพี่น้อง ปุ๋ยมันมีความเป็นด่างสูงนะพี่น้องเด้อนะครับ เนี่ย เบิ่งเอาพี่น้อง คาดว่านะครับปลายเดือนนี้นะครับ น่าจะเก็บพริกรุ่นแรกได้พี่น้องนะครับ เป็นพริกชี้ฟ้าครับพี่น้องนะครับ พี่น้องเฮาบางคนใส่ปุ๋ย 4600 พี่น้องผสมน้ำละลายแล้วก็หยอดนะครับ ผมไปเบิ่งมาหลายแปลงแล้วพี่น้องนะครับ นะครับ สู่ปุ๋ยสูตร 15 15 15 ผสมน้ำละลายแล้วก็หยอดบ่ได้พี่น้องนะครับนะครับ พริกที่ใช้ปุ๋ย 15 3 ตัวนะครับ ผสมแล้วก็หยอดนะครับ หยอดต้นพริกนะพี่น้องนะครับ จะมีการเติบโตที่ดีมากพี่น้องนะพี่น้องเมื่อพี่น้องนะครับเนี่ยนะครับ ผมว่ากลางเดือนนี้พี่น้องได้เก็บแท้นะครับ นะครับ ผลผลิตนะครับพริกหนึ่งกระป๋องใหญ่นะพี่น้องนะครับหนึ่งกระป๋องใหญ่นะครับ พอเป็นพันธุ์แล้วสามารถปลูกได้ที่ประมาณ1ไร่พี่น้องนะครับ ผลผลิตนะครับเก็บตั้งแต่เดือนมีนา เมษาพฤษภาอาจจะถึงมิถุนาครับพี่น้อง ถ้าเกิดบำรุงแปลงดีๆนะพี่น้องเนาะผลผลิตต่อไร่นะพี่น้อง หรือว่าต่อกระต่อหนึ่งกระป๋องใหญ่นะพี่น้อง จะอยู่ที่ประมาณ 2,500 กิโลนะพี่น้องเนาะเป็นกลางๆพี่น้องนะครับสำหรับพริกที่ดีๆนะครับ เป็นกลางๆนะครับ ถ้าพี่น้องดูแลดีอาจจะถึง อาจจะมากกว่า2ตัน5นะพี่น้องเนาะนะครับ อาจจะมาถึง2ตัน5นะครับ การดูแลพริกนี่มันก็ต้องดินนะพี่น้องเนาะดินน้ำนะครับ พันธุ์นะพี่น้องเนี่ยนะครับ ขาดอันใดอันหนึงไม่ได้พี่น้องเนี่ยพี่น้องเนี่ยเพิ่นสูบน้ำขังในแปลงเลยพี่น้องนะครับ พี่น้องเนี่ยเพิ่นสูบน้ำขังในแปลงเลยครับนะครับนะครับนะครับ อยู่บริเวณโคนต้นก็แทบที่บ่มีหญ้าเลยพี่น้องนะครับเนี่ยครับนะครับ ค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยของพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพริกเนี่ยพี่น้องนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนะครับ 20 กิโลกรัมนะครับ 20 บาทต่อกิโลกรัมพี่น้องนะครับ ก็คือเอาค่าที่เฮาเก็บพริกขายได้พี่น้องเพราะที่เฮ็ดเป็นถุงครับ เก็บพริกที่สุกเต็มที่ก็คือสีแดงพี่น้องนะครับ ใส่ถุงละ10 กิโลนะครับ พี่น้องนะครับ ถุงละ10 กิโล ถ้าเกิดพ่อค้าเพิ่นบอกว่าถุงละ10 กิโลนี่เพิ่นซื้อ20 บาทพี่น้องนะครับพริกถุงหนึ่ง10 กิโลก็นะครับ จะเป็นเงิน200 บาทนะพี่น้องเนาะนะครับ ถ้าเฮาเก็บพริกได้10 ถุงเนี่ยพี่น้อง มันก็สิเป็นเงิน 2,000 บาทครับพี่น้องนะครับ 2,000 บาทนะครับ พี่น้องนะครับ บางช่วงราคาพริกอาจจะแพงกว่า 20 บาทนะพี่น้องเนาะ อาจจะเป็น 30 บาทนะพี่น้องนะครับ หรือโชคดีบางช่วงที่พริกมันขาดตลาดนะพี่น้องนะครับ อาจจะถึง 40 บาทเนี่ย พี่น้องก็เอานะครับ รวมนะพี่น้องนะ รวมเงินทั้งหมดนะพี่น้องนะครับ รวมเงินทั้งหมดนะครับ ที่ได้จากการปลูกพริกพี่น้อง แล้วก็หารด้วยนะครับ ปริมาณพริกนะครับ ที่รวมได้เป็นกิโลนะพี่น้อง นั่นนะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้ราคากลางของพริกปีนั้น ว่าพี่น้องขายได้กิโลเท่าไหร่ได้พี่น้องเด้อ พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งครับ แต่ค่าเฉลี่ยส่วนมากที่ถามพี่น้องเฮาเบิ่งนี่นะครับ พริกหนึ่งกระป๋องใหญ่นะครับ ปลูกพื้นที่ 1 ไร่เนี่ย มันสิได้เงินประมาณ 50,000 บาทครับพี่น้องนะครับ ค่าเฉลี่ยของการปลูกพริกก็จะอยู่ที่ 20 บาทต่อกิโลกรัมนะ ผลผลิตพริกต่อ 1 ไร่ ต่อหนึ่งกระป๋องใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 ตัน 5 หรือ 2,500 โลครับพี่น้องนะครับ ครับ ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งการปลูกพริกเด้อพี่น้องเด้อ ของพี่น้องเฮาพี่น้องนะครับ พริกนี่มันใช้การดูแลรักษาสูงมากพี่น้อง ต้องขยันนะครับพี่น้องนะครับ ต้องขยันมากๆ นะครับ ค่าเก็บนะครับพี่น้องนะครับ ค่าเก็บของนะครับ พี่น้องเฮาที่มาเก็บพริกเนี่ย เพิ่นจะคิดกิโลละ 5 บาทพี่น้องนะครับ เช่น คนหนึ่งเก็บได้ 100 กิโลใส่พี่น้องนะครับ ก็สิเป็นเงินนะครับ ประมาณนะครับ 500 บาทนะพี่น้องเนาะนะครับ 100 กิโลนะครับพี่น้อง 100 กิโลนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ว่าพี่น้องเฮาที่เก็บพริกนะครับ รุ่นแรกได้หลายปานใดพี่น้อง แล้วก็สิได้ราคานะครับ หลายปานใดพี่น้องนะครับ พี่น้อง แปลงนี้เพิ่นบำรุงรักษาดีมากพี่น้องนะครับ บำรุงรักษาเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการใส่ปุ๋ยนะพี่น้องนะครับ สองคือเรื่องน้ำนะครับ น้ำบ่ขาดนะครับ นี่น่าจะเป็นการใส่ปุ๋ยครั้งที่สองพี่น้องนะครับ หลังจากที่นำพริกมาปักดำลงแปลง ปลูกลงแปลงแล้วพี่น้องนะครับ ประมาณ 1 เดือนนะพี่น้อง ให้พริกมันตั้งลำตั้งต้นได้นะครับ นำพันธุ์มาปักดำนะครับ ในเดือนมกราคมนะครับ เดือนกุมภาก็หยอดปุ๋ยนะครับ 15 15 15 นะครับ ละลายน้ำนะครับ มาหยอดพริกนะครับ ครั้งที่หนึ่ง ตอนนี้ก็กำลังบำรุงใส่ปุ๋ยครั้งที่สองแล้วพี่น้องนะครับ คิดว่าใส่ปุ๋ยครั้งที่สองแล้วพี่น้องนะครับ 15 15 15 อีกคือเก่าแล้วพี่น้องนะครับ นะครับ ธาตุอาหารหลักของพืชก็คือนะครับ NPK ได้พี่น้องเด้อ N คือไนโตรเจนนะครับ ช่วยเรื่องของใบลำต้น การเจริญเติบโตพี่น้องนะครับ ส่วนของ P ฟอสฟอรัสก็ช่วยในเรื่องของรากนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของลำต้นนะครับ ส่วนของ K นี่คือนะครับ โพแทสเซียมได้พี่น้องนะ โพแทสเซียม ช่วยในเรื่องของนะครับ ผลนะครับ ผลของพืชได้พี่น้องเด้อนะครับ ธาตุหลักมีอยู่สามตัวนะครับ นะครับ การให้ปุ๋ยนะครับ ก็ต้องให้ปุ๋ยหลักนะครับ ทางใบ ทางรากได้พี่น้องเด้อนะครับ ส่วนอาหารเสริมพี่น้องจะฉีดฮอร์โมนก็ฉีดทางใบนั่นน่ะคืออาหารเสริมพี่น้องนะครับ นั่นคืออาหารเสริมนะครับ แต่อาหารหลักก็คือพืชจะดูดกินทางรากพี่น้อง ก็ยังคนเฮาอยู่นั่งกินข้าวอะนะครับ กินข้าวก็คือต้องกินอาหารหลักนะครับ พี่น้องกินนะครับ ข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะครับ กินหมูกินไก่ กินเนื้องัว กินไข่ กินผักกินปลาใช่ไหมพี่น้องนะครับ เสร็จแล้วพี่น้องก็กินอาหารเสริมนะครับ ก็กินอาหารเสริมอย่างอื่นได้พี่น้องเด้อ นี่ครับ หลักการมันอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งพริกนะพี่น้องเนาะ สบายดีทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเด้อ ตอนนี้อากาศก็กำลังเปลี่ยนแปลงพี่น้องนะครับ โอ้ นะครับ ลมหนาวก็บ่ไปจักทีนะครับ ร้อนช่วงบ่าย ช่วงเย็นๆ ช่วงเช้าหนาวพี่น้องเอ้ยนะครับ นะครับ พืชช่วงนี้ก็นะครับ ถ้าเกิดเป็นข้าวก็นะครับ มันก็ต้องการความร้อนนะพี่น้องเนาะ ต้องการความร้อนในการที่จะนี่แหละพี่น้องนะครับ เจริญเติบโต ถ้าหนาวหลายในการที่จะออกรวงเสียพี่น้อง มันก็สิหดสิลีบ คือจั่งบักม่วง บักม่วงปีนี้บ่ค่อยติดพี่น้อง เกิดจากอากาศเย็น อากาศหนาวหลายพี่น้อง พอหนาวมาออกช่อดอกมาเจออากาศหนาวปุ๊บพี่น้องเอ้ย มันหดเลยพี่น้อง บักม่วงนะครับ ปีนี้ก็เลยสิติดหน่อยพี่น้อง สิติดหน่อยเพราะว่าเจออากาศหนาวเย็น พี่น้องเฮาที่เฮ็ดข้าวพี่น้องเอ้ย ข้าวออกรวง มาละมาเจออากาศหนาวพี่น้องนะครับ ช่วงเดือนมกราเนี่ย กุมภาพี่น้อง ปรากฏว่านะครับ ข้าวนะครับ มันบ่ถอกก็คือมันลีบไปพี่น้องนะครับ มันลีบนะครับ เพราะว่าเจออากาศเย็นนะพี่น้องเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เอาใจช่วยพี่น้องสู่ผู้สู่คนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าพริกแปลงนี้ตอนเก็บครั้งแรกจะได้หลายปานใดนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้องด้วย ขอบคุณครับ